สวัสดีชาวที่สาวๆเด็กๆวันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะมีเพื่อนใหม่นะคะสองคน ซึ่งเป็นเด็กพิเศษนะคะขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วยดูแลเพื่อนๆในสองคนด้วยนะคะ ขอเชิญเด็กๆสองคนเข้ามาในห้องเลยค่ะ ขอเชิญนักเรียนคนแรกชื่อมาริจาแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้ค่ะ
สวัสดีนะเพื่อนๆเราชื่อหมู เพื่อนๆล่ะชื่ออะไร
ขอเชิญคนต่อไปจ้า
สวัสดีเราชื่อนิ้ง
ครูคะเด็กพิเศษคืออะไรคะ
เด็กออทิสติกนะคะจะมีความรู้และเชาวน์ปัญญานะคะช้าเรียนรู้ได้ช้ามากกว่าเด็กปกติทั่วไปนะคะค่ะคุณครูนะคะก็จะฝากหมวยกับนิ้งนะคะให้พี่หนูดูแลนะคะดูแลเพื่อนๆด้วยนะคะ
ยิป เราขอกินด้วยได้ไหม นะ ขอกินด้วย นะ ขอกินด้วยนะ เราขอกินเถอะ
ไม่ได้
ได้เถอะ
ได้
โอ๊ยจะแย่งอะไรกันนักหนา
ไม่ได้
กิน
ออกมา
เขากินด้วย
เฟิร์นทำไมโอปอชอบแกล้งเพื่อนสักคนนั้นไม่ชอบเลย
ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ชอบเหมือนกันคนที่ชอบแกล้งเพื่อน
แล้วเธอไปทำเพื่อนทำไมอ่ะ
ก็โอปอเพื่อนมันเป็นไอ้นี่อยู่ทำไมต้องไปทำมัน
มันเป็นเด็กพิเศษนะ
ก็มันน่ารำคาญนี่เฟิร์น อิมไม่รำคาญหรอก
แต่เราเป็นเพื่อนห้องเดียวกันก็ไม่ควรทำร้ายกันปะ ไปเถอะ
คุณครูคะ
ว่าไงจ๊ะ
เพื่อนคนนั้นขโมยน้ำหนูไป
คนไหนจ๊ะ
คุณนั้นน่ะ
อ๋อโอเคจ้ะเดี๋ยวครูจะจัดการให้นะ โอปอเพื่อนไปฟ้องครูว่าเธอไปแย่งน้ำจากเพื่อนจากมือได้ยังไงเพื่อนกินอยู่
ก็เพื่อนมันแต่แย่งกัน
แต่เพื่อนเป็นแบบนี้เราก็ไม่ควรไปแกล้งเพื่อนเราเป็นเพื่อนห้องเดียวกันเราต้องรักกันสิไปขอโทษเพื่อนเลย
ไม่
แม่หนูไม่อยากไปอ่ะ
ทำไมเหรอลูก
เพื่อนชอบแกล้งชอบล้อหนูอะ
สวัสดีครูด้วยสิลูก สวัสดีจ้า ครูคะ ลูกของดิฉันน่ะชอบบอกว่าเพื่อนๆชอบแกล้งชอบล้อคุณครูช่วยฝากดูแลลูกของดิฉันด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณครูจะดูแลน้องนิ้งให้เป็นพิเศษนะคะคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
อืม
ทำอะไรกันนะ มาระบายสี ขอระบายด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
อาโต้ทำ
อยากระบายด้วยอ่ะ
ได้ได้ มีสองแผ่น
แต่เราไม่มีสีนะ
ไม่เป็นไรเอาสีมาได้ เอาโต๊ะมาลูกแต่เราแบ่งครึ่งระบาย
อยากระบายอันนี้
อยากระบาย
มันยืมสีคุณครูหน่อย
ได้หยิบเลยหยิบเลย
โอ๊ย
เออเป็นไรเปล่า
เราเจ็บ
ค่อยๆลุก
เธอเมื่อเช้าเราล้มป่วยกันนิ้งอ่ะช่วยเราด้วยนะเรารู้สึกผิดมากที่ไปแย่งน้ำเธอมา
เธอก็ไปขอโทษนิ้งกับเราสิ
ใช่ใช่เราเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเราไม่ควรทะเลาะกันตั้งแต่แรก
ได้เดี๋ยวเราจะไปขอโทษเพื่อน
โอเค
นิ้งนิ้งวันนั้นเราขอโทษนะที่เราแย่งน้ำเธอ
ได้สิไม่เป็นไรหรอกให้อภัยกันได้
ไม่เป็น
งั้นเราขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้สิ
ได้สิ
ค่ะ
พวกเธอ
เราขอเล่น
เราขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้สิ
ได้สิ